จากที่ได้ทอดพระเนตรเห็นความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นของเหล่าตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามท้องถิ่นที่เสี่ยงอันตรายและแสนทุรกันดาร พระองค์ได้พระราชทานข้าวของเครื่องใช้ ความช่วยเหลือต่างๆ แต่ที่มีความหมายที่สุด ก็คือพระเมตตากรุณาด้วยน้ำพระราชหฤทัยอย่างแท้จริง การเสด็จประทับแรมที่เชียงใหม่ครั้งนี้นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งพระราชกรณียกิจทั้งหลายทั้งปวงที่ทรงช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ยาก บันดาลความหวังในชีวิตใหม่ให้เกิดขึ้นในหัวใจผู้เจ็บป่วยและยากไร้มากมายในแผ่นดิน ขณะนั้นพระองค์ได้ทรงมีพระชนมายุถึง64พรรษาแล้ว นับจากปีพุทธศักราช 2507 ถึงพุทธศักราช 2512 พระชนชีพของสมเด็จพระบรมราชชนนีก็ได้เปลี่ยนไป ที่ประทับของพระองค์มิได้มีเพียงที่กรุงเทพและสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้น แต่ได้กระจายอยู่ตามภาคต่างๆของประเทศ บางครั้งเป็นเพียงอาคารรับรองหลังเล็กๆในหมู่บ้าน บางทีเป็นบ้านพักรับรองตามเขื่อนต่างๆ ในขณะเดียวกันบุคคลที่พระองค์ต้องทรงห่วงใยและดูแลทุกสุขไม่ได้มีเพียงพระราชโอรสธิดาพระราชนัดดาหรือพระราชปนัดดาอีกแล้ว จากการเสด็จเยี่ยมเยียนตำรวจตระเวนชายแดนทหารและประชาชนตามท้องถิ่นธุรกันดารทั่วประเทศ ทำให้พระองค์ได้ทรงพบปัญหาสำคัญประการหนึ่งของประเทศ นั่นคือการขาดแคลนโรงเรียนสำหรับเยาวชนในท้องถิ่นที่ห่างไกลจากความเจริญ ดูเหมือนว่าหลักการอบรมเลี้ยงดูที่ทรงใช้กับพระราชโอรสธิดาได้ทรงนำมาใช้ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือการทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในกิจการด้านการศึกษาของเยาวชนในถิ่นกันดาร โรงเรียนอานนท์ที่บ้านป่าละอูตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2509 อาคารโรงเรียนแห่งนี้ได้สร้างขึ้นด้วยแรงกายของกำลังตำรวจพลร่มและราษฎรชาวกะเหรี่ยง เงินส่วนพระองค์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีจำนวน 60,000 บาท พระราชทานนามโรงเรียนว่าอานันท์ จากโรงเรียนอานันท์โรงเรียนแรกที่สมเด็จพระบรมราชชนนีได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สนับสนุนในการจัดตั้ง ขณะนี้ได้มีโรงเรียนเยาวชนที่ห่างไกลการคมนาคมกระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศประมาณเกือบ200แห่ง ทั้งที่เกิดจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินที่มีผู้ทูลเกล้าถวาย และใครจะรู้ว่า ยังมีเด็กอีกมากมายที่มีโอกาสได้รับการศึกษาและชีวิตที่ดีขึ้นเพราะโรงเรียนเหล่านี้
อาคารไม้ชั้นเดียวมี4 ห้อง สภาพเวลานั่งเรียนก็ไม่มีโต๊ะเก้าอี้ ต้องหมอบอย่างนี้นะ <laughs> หมอบเรียน เวลาฝนมาก็รู้สึกว่าฝาก็ไม่ครบ เปียกเป็นป่าทึบ ทางลูกรังไปก่อน ไม่ใช่ลูกรังทางไปก่อนไม่มีลูกรังแบบเป็นทาง คล้ายๆทางเกวียน การคมนาคมก็ลำบากหน่อยรถก็มีรถ แบบอิซูรุ่นเก่าๆนะก็ว่ารถคอกหมู <laughs> มาแต่ละครั้งก็ลำบาก หลังเรียนเป็นป่าทึบหมดเลย ถ้าไม่ได้เรียนก็ สงสัยไม่ถึงขนาดนี้ ก็ทำไม่ได้โรงเรียนของท่าน ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว
ในการเสด็จเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนพระองค์ได้ทรงมีโอกาสทอดพระเนตรความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บของราษฎรในสถานที่เหล่านั้นด้วย จึงเป็นจุดกำเนิดของหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ในสมเด็จพระบรมราชชนนีมีอักษรย่อว่าพอสว ได้ก่อตั้งเป็นแห่งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2512 ปัจจุบันมีจังหวัดแพทย์อาสาอยู่ถึง 48 จังหวัด สถานที่ปฏิบัติการแพทย์อาสาถือหลักว่าจะต้องเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญไม่มีหน่วยงานแพทย์อื่นช่วยเหลืออยู่ ดังนั้นนับแต่ปีพุทธศักราช 2513 เป็นต้นมา วงจรการปฏิบัติพระราชภารกิจของพระองค์จึงเคลื่อนไปตามจังหวัดแพทย์อาสาทั่วประเทศเป็นระยะติดต่อกันนานประมาณ 15 เดือน แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับไปพักผ่อนพระวรกายที่สวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 8 เดือน หลังจากนั้นจะเสด็จกลับเมืองไทยเพื่อทรงปฏิบัติงานในวงจรใหม่ต่อไป ในการปฏิบัติพระราชภารกิจแพทย์อาสาจะเสด็จพระราชดำเนินทั้งทางเครื่องบินและประทับแรมในเรือโดยทรงรอนแรมอยู่ในเรือแต่ละครั้งประมาณ 40 วัน ต้องทรงผจญคลื่นลมและความยากลำบากนานับประการ
ครับสำหรับที่ประทับ ในเรือก็ของเราก็ค่อนข้างเล็กเพราะฉะนั้น ห้องที่ประทับก็ดีห้องทรงงานก็ดีก็จะเล็กตามไปด้วยในห้องที่ประทับท่านก็จะมีเตียงนอนมีโต๊ะเขียนหนังสือ มีห้องน้ำมีอะไรพร้อมอยู่เสร็จ แต่ว่า ก็ค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดนะรวมทั้งห้องที่ทรงงานก็เช่นเดียวกันก็ท่านรู้สึกก็สะดวกสบายพอสมควรครับไม่ใหญ่โตไม่อะไรนี่ท่านผม คิดว่าท่านทรงโปรด